สตาร์ทอัพ ในอาเซียนกำลังเจอปัญหาของการปลดพนักงานอย่างชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่ตั้งธุรกิจสตาร์ทอัพและหนึ่งในนั้นก็คือการเรียนการสอนออนไลน์แห่งหนึ่งของอินโดนีเซียครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Exim Bank
สตาร์ทอัพ ในอาเซียนกำลังเจอปัญหาของการปลดพนักงานอย่างชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่ตั้งธุรกิจสตาร์ทอัพและหนึ่งในนั้นก็คือการเรียนการสอนออนไลน์แห่งหนึ่งของอินโดนีเซียครับ พี ที รวงรายา ชื่อฟังแล้วแปลกๆไหมฮะ แต่ถ้าหากเป็นคนที่อยู่อินโดนีเซียเนี่ยเขาจะรู้จักเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มของการสอนทางไกลสอนเรื่องภาษาสอนฝึกอบรมเกี่ยวกับเรื่องของภาษานะครับซึ่งมีแพลตฟอร์มที่ใหญ่มากๆอยู่ในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ พี ที รวงรายานี่นะครับก็บอกว่าในที่สุดเนี่ยจำเป็นจะต้องปลดพนักงานขึ้นไปไม่ต่ำกว่าหลายร้อยคน และเป็นเรื่องสิ่งที่จำเป็นต้องทำจริงนะครับโดยเป็นการประกาศออกมาเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะสำหรับผู้บริหารของแพลตฟอร์มในการสอนออนไลน์นะครับประเภทว่าข้ามภูมิภาคหรือว่าอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่จะอยู่จะอยู่ในอาเซียนเนี่ยนะครับเขาเปิดเผยกับพนักงานที่เข้าข่ายว่าจะต้องตกงานหลายร้อยคนในครั้งนี้คือตัวเลขไม่ได้ไม่ได้ระบุชัดเจนนะฮะแต่ว่าการปลดหลายร้อยคนในครั้งนี้ของเขาเนี่ยถือว่ามีสัดส่วนสูงถึงไม่ต่ำกว่าเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาพูดกับพนักงานที่เข้าข่ายบอกอย่างนี้ครับว่าคือต้องขอโทษเลย ต้องขอโทษพนักงานเนื่องจากว่าความล้มเหลวในการคาดการณ์และประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเนี่ยฮะหลายคนตอนนี้เหตุหนึ่งในเหตุผลของพวกบริษัทเทคโนโลยีหรือสตาร์ทอัพเนี่ยมักจะบอกว่ายอมรับผิดหรือล้มเหลวในการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดจากความเป็นจริงส่วนใหญ่จะให้น้ำหนักไปทางนี้แล้วก็เช่นเดียวกันกับทางด้านของ พี ที โรงรายาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสตาร์ทอัพสอนทางไกลที่อินโดนีเซีย เขาบอกว่าล้มเหลวเลยนะในการคาดการณ์ผิดเพราะเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงเร็วมากแล้วก็ยอมรับว่าในช่วงวิกฤตระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่เริ่มต้นระบาดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนกระทั่งมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง ตอนช่วงกลางปีเนี่ยนะครับแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ พี ที รวงรายาเนี่ยได้รับการยอมรับและเป็นที่ต้องการของตลาดรวดเร็วมากนี่ไงคือสาเหตุ ก็เลยทำให้บริษัทจ้างงานเป็นจำนวนมากและรวดเร็วมากจนเกินไปในสองปีผ่านมาเห็นไหมครับ ผมถึงได้บอกว่า กลับไปดูคลิปคุยกับบัญชาในก่อนหน้านี้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มันสร้างทั้งวิกฤตเป็นโอกาสและในที่สุดมันสร้างโอกาสกลับมาเป็นวิกฤตอีกรอบ ก็แสดงว่าในช่วงสองปีเนี่ยแพลตฟอร์มตัวนี้มีการจ้างงานมากจนเกินไปและเร็วเกินไปนะฮะทำไมถึงจ้างงานเร็วอย่างนั้นท่านผู้ชมกลับไปดูครับสองปีที่แล้วเราต้องทำตัวกันยังไงฮะอยู่กันแต่ในห้องอยู่กันแต่ในบ้าน เรียนก็ต้องเรียนจากบ้าน work ก็ต้อง work จากบ้านนะออกไปไหนก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเรียนการสอนทางไกลเรื่องการเรียนการสอนระบบออนไลน์เรื่องของการเรียนภาษาสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนภาษาในอาเซียนไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่แต่รู้จักแพลตฟอร์ม พี ที รวงรายาเนี่ยมันก็มีความต้องการเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเอ่อก็เหลือเชื่อนะฮะว่าจำนวนสมาชิกที่ไปสมัครเรียนแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ของ พี ที รวงรายาของอินโดนีเซียนี่นะครับส่วนใหญ่อยู่ในอาเซียนและมีจำนวนถึง ยี่สิบสอง ล้านคนโอ้โห ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มีจำนวนสมาชิกไม่น้อยนะใหญ่ด้วยด้วยนะครับยี่สิบสองล้านคนของคนที่สมัครเรียนแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ตรงเนี้ยก็จะกระจายอยู่ในอินโดนีเซียในสิงคโปร์ในเวียดนามและมีในไทยด้วยนะครับและมีในไทยด้วยนะครับสี่ประเทศหลักๆทีนี้ด้วยความที่จำนวนสมาชิก สมัครเยอะสอง สองปีตรงนั้น วิกฤตมันเป็นโอกาสทำให้คนหันสนใจมาเรียนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาหรือว่าการเรียนหลักสูตรฝึกอบรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ต้องจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่พัน คน โอ้โหสองปีคุณเจอเพิ่มพนักงานถึงกว่า สี่พัน คนนะฮะแล้วก็เพื่ออะไรครับ แน่นอนนะจ้างทั้งครูสอนจ้างทั้งพนักงานจ้างทั้งฝ่ายการขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพื่อที่จะเปิดบริการสมัครสมาชิกเรียนทั้งออนไลน์ในรูปแบบวิดีโอแล้วก็สอนสดหรือว่าสตรีมมิ่งอันนี้เป็นบริการของเขานะครับ ธุรกิจสตาร์ทอัพในอินโดนีเซียขณะนี้นี่นะครับมาถึงจุดที่แบบไม่แตกต่างจากโลกตะวันตกแล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใครตามคุยกับบัญชาบ้างฮะ GoTo GoTo ก็คือเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตรายใหญ่ที่สุดของอินโดนีเซีย และมีธุรกิจที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือส่งอาหารที่มีชื่อว่า Gojek นั่นนะ GoTo เนี่ยนะเป็นบริษัทแม่ Gojek เนี่ยเป็นบริษัทลูกก็ได้ประกาศปลดพนักงาน หนึ่งพันสามร้อย คนในสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็เป็นธุรกิจสตาร์ทอัพของอินโดนีเซียและเมื่อสักครู่ที่พูดถึงเนี่ยก็คือ พี ที รวงรายาเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพสอนหนังสือออนไลน์ที่โด่งดังของอินโดนีเซียมีสมาชิกตั้ง ยี่สิบสอง ล้านคนแต่สองปีจ้างงานพนักงานกว่า สี่พัน คน เขาถึงได้ยอมรับไงครับว่าเขาจ้างงาน อย่างรวดเร็วและมากจนเกินไป ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับปีนี้ถึงบอกว่าเป็นปีมหาชงของบรรดาธุรกิจ tech company ด้วยกันทั้งสิ้น ด้วยความที่แน่นอนหนึ่งเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นจากแนวคิดใหม่ๆนะฮะสองเป็นธุรกิจที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากบรรดาคนรุ่นใหม่ๆซึ่งแน่นอนครับขาดประสบการณ์เหมือนอย่างคนรุ่นดั้งเดิม สามเป็นธุรกิจที่มุ่งหวังไปในแง่ของยอดรายได้และยอดสมาชิกเหมือนกับตอนสมัย ดอท คอม เลยนะฮะเพราะเป้าหมายของเขาคือเขาต้องการระดมทุนผ่านบรรดาอะไรครับบริษัทร่วมลงทุนแล้วก็บริษัท private company ที่มีเงินเหลือและตอนนี้กำลังมุ่งหาบริษัทที่ให้ผลตอบแทนที่ดีมากกว่าที่จะมาลงทุนในตลาดหุ้น และสี่ด้วยความที่เป็นสตาร์ทอัพดังนั้นเนี่ยการได้รับ seed money หรือเมล็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนที่ไม่ใช่สถาบันการเงินเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายหลักถูกไหมครับและเขาก็หวังว่าพอได้รับ seed money ได้รับอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งเริ่มมีกำไรกำไรเสร็จแล้วก็สู่ตลาดหลักทรัพย์และเอาหุ้นมาเอาเงินที่ได้ก็ไปจ่ายคืนบรรดาพวก seed money ที่มาจาก venture capital อันนี้เป็นวงจรของผู้สตาร์ทอัพจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่อย่างที่บอกครับ โควิดเมื่อคลายทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติ face to face เรียนออนไลน์น้อยลงกลับไปเจอหน้าตากันในห้องเรียนนี่เป็นจุดหนึ่งที่มันหัก นะครับวงจรของธุรกิจสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซียอย่างชัดเจนเลยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างมากๆนะฮะ